เป็นทนายความนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีก็เห็นว่ามีรูปหลวงพ่อฤาษีเนี่ยอยู่ในสำรับไพ่ด้วยก็มีความสนใจครับ
ผมได้รู้จักกับศาสตร์ของไพ่พรหมญาณเนี่ยที่อาจารย์ไปออกรายการ แล้วก็ได้ฟังแล้วรู้สึก มีความสนใจ
อยากมีความรู้ที่รู้จริงๆ คนส่วนใหญ่เขาจะชอบถามว่าดูหมอเป็นไหมดูให้หน่อย เราก็จะได้ช่วยเขาได้ด้วย
ติดตามอาจารย์เนี่ยดูทั้งไลฟ์ดูทั้ง Facebook อะไรเนี่ยชอบก็เลยอยากมาเรียนในวันนี้ครับ
ตอนแรกรู้จักอาจารย์ผ่านช่อง YouTube ก่อนค่ะ แล้วก็เริ่มสนใจที่จะมาเรียนว่าอยากรู้ว่าศาสตร์นี้มันแม่นแค่ไหน ก็เลยรู้สึกว่าอยากมาเรียนใช่ค่ะ
ก็มีคำถามมาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับว่า2 วันจะเรียนรู้เรื่องไหมนะครับไม่มีองค์ไม่มี sixth sense เป็นหมอดูได้หรือเปล่า อายุหนูมากนะครับความจำสั้นความขยันก็น้อย นะครับ จะเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นหมอดูได้หรือเปล่าผมสอนมา 17 ปีนะครับตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเรียน2 วันไม่รู้เรื่องไม่มีใครเป็นหมอดูได้ แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในด้านการประกอบอาชีพคงไม่มีรุ่นที่ 97 นะครับ แต่ 17 ปีที่ผ่านมานะพวกคุณไปอยู่ไหนกันมา เพราะว่า 10 ปีที่ผ่านมานะพวกเราที่เป็นชาวพรหมญาณพยากรณ์ที่เรียนรุ่นแรกๆเนี่ย เขามีกินมีใช้ อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มาหลายสิบปีแล้ว ไม่ดูได้ไหมวันนี้ไม่มีอารมณ์ ลูกค้ารอได้ไหมรอได้
ดีครับก็สิ่งที่สอนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับให้ความรู้ที่ดีแล้วก็พระคาถาหรือคำไหว้ครูต่างๆเนี่ย ก็เป็นคาถาที่ดีนะครับก็ได้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นศาสตร์ที่น่าเรียนรู้น่าศึกษาครับ
รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆ
เวลามาเรียนจริงๆเรารู้สึกว่าเป็นกันเองนะคะอาจารย์ก็จะมีในเรื่องของสาระแล้วก็มีความบันเทิงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายไปด้วยแล้วก็ความหมายของไพ่แต่ละใบเนี่ยบางทีเราอ่านมาเองเนี่ยมันอาจจะไม่กระจ่างแต่เมื่อได้มาเรียนในห้องกว้างๆมากๆขึ้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าไพ่ใบนึงความหมายมันมีเยอะแล้วทำให้เราเนี่ยได้แตกแขนงความรู้มากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยคิดว่าอาจารย์สอนสนุกแล้วก็ทำให้เราผ่อนคลายด้วยค่ะ
รู้สึกว่าอาจารย์สอนอย่างแรกคือ1เข้าใจ2อาจารย์สอนสนุกค่ะแล้วก็รู้สึก ประทับใจขึ้นมารู้สึกว่าเราสามารถเป็นหมอดูได้ หรือทั้งที่เราได้เรียนแค่ครึ่งวันรู้สึกอย่างนั้นนะคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นไพ่ที่เข้าใจง่ายครับแล้วก็เราสามารถเรียนรู้ได้โดยที่เราไม่มีพื้นฐานเลยตั้งแต่แรกเรียนรู้ได้ครับ
สนุกค่ะ สนุกดีแล้วก็ได้รู้เยอะเลย คือเหมือนตอนแรกคิดว่าช่วงบ่ายน่าจะหลับแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเหมือนแบบมันมีอะไรให้เราแบบตื่นเต้นตื่นใจตลอดเวลามันก็เลยไม่หลับ
รู้สึกว่า ระหว่างไปอ่านเองอะกับมาเรียนกับอาจารย์อะคือเรียนกับอาจารย์อะเข้าใจง่ายกว่า
อืม
หนูสนุกมาก หนูขำ หนูนึกว่าแบบหนูมาเรียนหนูจะเครียดว่าแบบจะทำไม่ได้ จะแบบเรียนไม่รู้เรื่อง เพราะว่ามันไม่มีคนแบบอายุใกล้เคียงกันเลยใช่ไหม มีแต่แบบพี่ๆที่โตแบบคนที่แบบโตกว่าเราแบบไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร แต่ว่าพี่ๆที่นี่ก็ใจดีค่ะ แล้วก็เรียนกับอาจารย์รู้เรื่อง แล้วก็ขำมาก ใช่แบบเรียนแล้วไม่เครียดเลย
เมื่อไพ่ ได้ลื่นแล้วก็ไปฝึกกรีดครับการกรีดไพ่ควรกรีดเป็นครึ่งวงกลมให้เห็น ทุกใบลูกค้าจะได้จับได้ทุกใบ นะครับนึกออกไหมฮะการกรีดไพ่เป็นครึ่งวงกลมนั้นต้องไปฝึกนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกรีดไพ่ครั้งแรกได้สวยขนาดนี้แสดงว่าคุณเป็นเจ้ามือเก่า ใช่ครับผมในสมัยก่อนนะก็ดูไม่แพงมากแล้ว ก็แปลกสมมติดู100 นึงก็เก็บ10 บาทใส่ในกระเป๋าไปใส่ในกระเป๋าวิรัตโย เป็นบาทวิรัตโยสมมติบาทหลวงพ่อ ครบ300 100 นึงก็เอาไปทำบุญทีนึงปีนึงไปทำบุญทีนึงไม่เป็นไร มีช่วงหนึ่งแบบการเงินไม่ดีคุณพ่อต้องขอยืมเงินกินข้าวก่อนนะ
ก็อย่างที่อาจารย์ได้แนะนำนะครับว่าอย่างน้อยๆเราได้ดูในส่วนของดวงเราเอง นะครับดูเหตุการณ์ของเราเองแล้วก็อยากที่จะยึดความรู้ตรงนี้ประกอบอาชีพด้วย
ถ้าเริ่มต้นก็คือในใจคิดว่าถ้าได้มาเรียนโอกาสที่ได้มาเรียนเนี่ยก็อยากจะไปช่วยคนก่อนคนที่เขาอยากดูหมอโดยที่แบบไม่มีรายได้ไม่มีเงินมันมีอีกเยอะค่ะก็อยากจะช่วยตรงนั้นแล้วถ้ามันขยับทำให้แบบว่าสามารถสร้างเป็นอาชีพได้ก็จะต่อยอดไป แต่ยังไม่ได้คิดตรงนั้นแหละค่ะตอนนี้อยากให้รู้จริงๆก่อนแล้วค่อยไปช่วยคนอื่นค่ะ
อืมหนูก็คงทำเป็นอาชีพเสริมอะค่ะใช่เพราะว่ามีงานประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยากจะลองหารายได้อีกทางหนึ่งดู
ก็ไปใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองด้วยแล้วก็ไปทำ ถ้าได้ทำประโยชน์ให้ผู้อื่นด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีครับก็คิดว่าเราได้เรียนรู้อะไรมาเนี่ยถ้าเกิดเราคนอื่นมีความทุกข์เราสามารถช่วยเหลือเขาได้ก็ยิ่งดีครับ
แน่นอนค่ะเริ่มจากตัวเราเองก่อน ปกติเป็นคนที่เวลาตัดสินใจอะไรแบบเรื่องยากๆหรือว่าบางทีต้องใช้แบบตัวช่วยเนี่ยค่ะก็จะใช้ไพ่พรหมญาณในการตัดสินใจความคิดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะใช้ไพ่นี้ไปช่วยเหลือคนแล้วก็เอาไปประกอบอาชีพแบบสุจริตแล้วก็หารายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือคนที่เขามีความทุกข์หรือมีความสุขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะไพ่พรหมญาณเนี่ยเป็นไพ่ที่มหัศจรรย์แล้วก็คิดว่าสามารถนำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนค่ะ
หลักๆก็เอาไปใช้กับตัวเองก่อนแล้วก็คนรอบๆตัวเราเนี่ยแหละครับ ส่วนที่คิดว่าเป็นอาชีพไหมอันนั้นอ่ะเป็น step ถัดไปเพราะว่าเราตั้งใจมาเรียนเพราะว่าคิดว่าเราชอบศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองครับ
เป้าหมายที่มานะก็คืออีกอย่างหนึ่งก็อยากหารายได้เสริมเพราะว่าเราทำงานเป็นเงินเดือนเนี่ย คิดว่ามันไม่เพียงพอกับเศรษฐกิจทุกวันนี้